ยามเมื่อข้าวในนาถึงคาเก็บเกี่ยว หนุ่มสาวชักชวนจับเขียวเกี่ยวรวงเหลืองทอง ยามนี้ท้องทุ่งนางดงามน่ามอง แดดทอประกายส่องรวงข้าวโค้งลงดิน แต่
นั่นคือภาพกิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ของเยาวชนในเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน เมื่อได้ข้าวเปลือกมาแล้ว เรามาทำข้าวงอกรับประทานกันดีกว่า
ปีนี้เกี่ยวข้าวนาเราเศร้าใจแน่แท้
ข้าวงอก เป็นการเพาะเมล็ดข้าวเปลือกให้งอกก่อนที่จะนำมาสีเป็นข้าวกล้อง แต่ถ้านำข้าวกล้องมาเพาะให้งอก เราจะเรียกว่าข้าวกล้องงอก คุณสมบัติพิเศษสำหรับข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือทั่วไป แม้จะยังไม่ผ่านกระบวนการทำให้งอก ก็มีสารอาหารมากมาย เช่น ใยอาหาร กรดแฟรูริก กรดไฟติก วิตามินบี วิตามินอี และกาบา ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ เช่นมะเร็งเบาหวาน และช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัว แต่เมื่อนำมาทำให้มันเกิดการงอกก่อนที่จะรับประทาน จะทำให้ได้สารอาหารต่างๆเหล่านี้มากขึ้น โดยเฉพาะสารกาบา จะได้มากกว่าข้าวกล้องตามปกติถึง 15 เท่า คุณสมบัตินี้เองสามารถป้องกันการทำลายสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคสูญเสียความทรงจำ หรือที่เรารู้จักกันในนามอัลไซเมอร์ ดังนั้นในต่างประเทศได้นำสารกาบามาใช้ในวงการแพทย์ เพื่อการรักษาโรคเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆ เช่น โรควิตกกังวล โรคนอนไม่หลับ โรคลมชักเป็นต้น
สัมพันธ์ ช่วยเหลือเอื้อ
การทำข้าวงอกนั้นมีหลายวิธีด้วยกัน ในที่นี้เราจะขอนำเสนอ การทำข้าวงอกสูตรโบราณ วิธีการทำข้าวงอกของคนโบราณเรานั้นเริ่มจากการนำเมล็ดข้าวเปลือกมาทำให้งอก ก่อนที่จะมาสีเป็นข้าวกล้อง ซึ่งข้าวเปลือกที่จะนำมาทำเป็นข้าวงอกรับประทานนั้น ควรจะเป็นข้าวจากแปลงนาอินทรีย์ที่ปลอดภัยไร้สารพิษ ขั้นตอนแรกนำข้าวเปลือกไปแช่น้ำ2 วัน ก่อนที่จะนำขึ้นมาพักไว้อีก 1-2 วัน สังเกตดูจะมีข้าวงอกตรงจมูกของเมล็ดข้าว หลังจากนั้นก็นำข้าวที่งอกแล้ว ใส่หวดหรือไหนึ่งข้าว ตามแบบภูมิปัญญาของพื้นบ้านของเรา นึ่งประมาณ 10-20 นาทีโดยใช้ไฟปานกลาง หลังจากนั้นก็นำเมล็ดข้าวที่นึ่งแล้วไปตากให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ 2 วัน ก่อนที่จะนำไปตำหรือสีด้วยเครื่องสีข้าวกล้อง ลักษณะของเครื่องสีข้าวกล้องนั้น จะไม่ขัดขาวจะไม่ขัดสี เพียงแต่กระเทาะเอาเปลือกข้าวออกทำให้ได้คุณค่าของสารอาหารต่างๆที่เราต้องการนั้นเต็มที่ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ข้าวงอกตามที่ต้องการแล้ว และข้าวงอกที่ได้ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานโดยไม่มีมอดแมลงรบกวนเลย ในการนำข้าวงอกมารับประทาน สามารถนำมาหุงต้ม หรือนำไปแปรรูปเป็นน้ำข้าวงอก ไอศครีมข้าวงอก หรืออื่นๆได้ตามความต้องการ
ลวงล่อเราให้หลงลืมความพอเพียง